แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งคือจังเห็ดเบียร์แต่ว่าบ่แม่นเนาะ
แม่นบ่แม่นเห็ดเบี้ย
ก็ต้องเบิ่งดีๆ
จ้ะ
อ๋อนี่ใต้ดอกเป็นแบบนี้เลยดำๆ
แม่นเห็ดแดง
นี่เห็ดอันนี้เห็ดแดงสิเป็นดอกแดงๆเนาะ
แม่น
นี่เห็ดเฮาเวลาไปเก็บเห็ดเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดีๆหามีเห็ดเบียร์เห็ดมีพิษ
ต้องเบิ่ง ว่ามีเห็ดเบี้ยบ่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีดอกเพราะว่ามันบ่เห็ดละโงกมันบ่ออก
เนี่ย ครับ
ก็เลย
ก็สิออกแต่เห็ดหมู่นี้เนาะ
จ้ะนี่เห็ดเผิ้งตอง
เห็ดผึ่ง
เห็ดเผิ้งตองมื้อนี้
โอ้เห็ดผึ่งตองนี่ดอกงามเลย
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งเห็ดนะครับแม่ไร่นะครับบ้านโนนม่วงนะครับอ่าพิกัดบ้านโนนม่วงตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับแม่ไร่ก็ไปเก็บเห็ดมานะครับเนาะไปเก็บอยู่ไสเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์แม่ไร่กันครับผมสวัสดีครับแม่ไร่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่แม่ไร่นี่ไปเก็บมาจากไสนี่เห็ดนี่
อยู่บ้านหนองจาน
บ้านน้องจาน
แม่น
บ้านน้องจานนี่อยู่ไส
อยู่ทางราศี
โอ้
เออไปอิหยังก่อไปบ้านหนองฮี
อ๋อทางหนองฮี
บ้านหนองฮี
อืมโอ้เห็ดมันมีเห็ดหยังแน่นี่แม่
อันนี้มันนี่เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
จ้ะ
โอ้ออกดอกออกดอกเหลืองๆเนาะ
แม่นมันออกดอกสีเหลืองๆนี่เห็ดถ่านเห็ดถ่านดอกใหญ่
อ๋อ เห็ดถ่านสิเป็นดอกแบบนี้
จ้ะนี่เห็ดถ่าน
อ๋อ ออกเท่าๆเนาะ
จ้ะ
เห็ดถ่านมีเห็ดหยังอีก
มีเห็ดถ่านเห็ดปวก
อันนี้เห็ดปวกดอกบานแล้ว
จ้ะบาน
อืม
เห็ดเขาไข่เห็ดเขาไข่มันสิบ่มีดอกใหญ่ดอกมันสิ
โอ้ อันนี้เห็ดเขาไข่คือมันบานมันเห็ดเขาไข่นี่
วายแล้ว จ้ะเห็ดเขาไข่บาน
บานแล้วอ๋อ
นี่ของพญายดาวนี่จังใหญ่
โอ้นี่
จ้ะนี่เห็ดเขาไข่
นี่มันบานแล้ว
นี่ดอกจูมมัน
อ๋อนี่ดอกจูม
จ้ะนี่
อ๋อเห็ดเขาไข่
จ้ะนี่
นี่นี่เห็ดเขาไข่เนาะอันนี้ดิ
อันนี้เห็ดเห็ดเผิ้งยอนี่
เห็ดผงยอ
จ้ะนี่เห็ดเผิ้งยอ
อืม
นี่งามๆนี่
บ่ขมแม่นบ่ยามแกง
ขมอยู่จ้ะ
โอ้ขมอยู่
ขมขมแต่ว่ามันขมแซ่บเห็ดหมู่นี่
เฮาเฮาต้องแยกเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาต้องแยกแกง
แม่นอันนี้เห็ดเผิ้งนกยูง
เห็ดขมกับบ่ขม
นี่ดอกใหญ่ๆนี่
อันนี้เห็ด
เห็ดเผิ้งนกยูง
เห็ดเผิงนกยูง
จ้ะ
โอ้นะดอกดอกใหญ่แฮงแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งคือจังเห็ดเบียร์แต่ว่าบ่แม่นเนาะ
แม่นบ่แม่นเห็ดเบี้ย
ก็ต้องเบิ่งดีๆ
จ้ะ
อ๋อนี่ใต้ดอกเป็นแบบนี้เลยดำๆอืม
แม่น นี่เห็ดยอก็
มีเห็ดแดงพร้อม
แบบนี้
นี่ครับนี่
นี่เห็ดยอ
หลังดอก
นี่เห็ดแดง
นี่เห็ดอันนี้เห็ดแดงสิเป็นดอกแดงๆเนาะ
แม่น
นี่เห็ดเฮาเวลาไปเก็บเห็ดเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดีๆหามีเห็ดเบียร์เห็ดมีพิษ
ต้องเบิ่ง ว่ามีเห็ดเบี้ยบ่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีดอกเพราะว่ามันบ่เห็ดละโงกมันบ่ออก
เนี่ย ครับ
ก็เลย
ก็สิออกแต่เห็ดหมู่นี้เนาะ
จ้ะนี่เห็ดเผิ้งตอง
เห็ดผึ่ง
เห็ดเผิ้งตองมื้อนี้
โอ้เห็ดผึ่งตองนี่ดอกงามเลย
จ้ะ
ครับแล้วที่นี่ไปเก็บขี่มอไซค์ไปเก็บแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะขี่มอ้ไซค์ไป
โอ เด้ อันนี้คือเก็บเครื่องมือ
ครึ่งมื้อ
เครื่องมือแต่เช้าฮอดเที่ยง
จ้ะ
ไปแต่จักโมงนี่
ไปตั้งแต่ ตีห้า
ไปตีห้าไปฮอดพุ่นหกโมงเช้าพอดี
แม่นจ้ะฮอดพู้น้หกโมงเช้า
โอ ไปเก็บนี่ แม่ไรเราใส่เสื้อทัสไทยบ้านพร้อมนี่ สุดยอดเลยครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บครับนี่ได้สองกระตาถือว่าคุ้มครับ
จ้ะ
เขาขายกิโลเท่าไหร่แม่นี่เห็ดพวกนี้
บ่กิโลละห้าสิบบ่มื้อนี้
กิโลละห้าสิบ
จ้ะดอกบานคันดอกจูมกิโลละร้อย
อ๋อคันดอกจูมกิโลละร้อย
ขาย จ้ะ
นี่นะครับ เต็มตาเลย นู่นนี่ ส่วนมากมันสิมีแต่เห็ดหมู่นี้เนาะ
แม่น
เห็ดช่วงนี้คือหน้าฝน
เห็ดเห็ดปวกบ่ค่อยออกดอกเพราะว่ามันบ่แม่นหน้ามัน
อืมบ่แม่นหน้าเห็ดปวก
จ้ะจักหน่อยพู้นล่ะ
ครับ มันสิเบิดเดือนใดครับนี่เห็ดนี่
อืม เบิดบ่เป็นดอกมันสิออกไปเรื่อยๆจนกว่ามันบ่มีฝนพู้นล่ะเนาะ
โอ้ออกเรื่อยๆเลย
จ้ะ
อ๋อ
คันเห็ดหมู่นี้เซาแล้วมันก็สิเห็ดปวกออกบัดนี้
เห็ดปวก
จ้ะ
อืม ครับ
แม่นเห็ดปวกใสน่ะ
โอ้สองกระตานี่จักกิโลนี่คิดว่า
โอ้สิบ่หลายกิโลอยู่บ่
โอ้สิบ่หลายอยู่บ่นี่สิบโลขึ้นเลยนี่
แม่นสิบโลขึ้นพู้นล่ะเพราะว่าตานี่ก็บ่น้อยเดะนี่
สิบโลขึ้นเลยนะ ครับอ่าสุดยอดครับผม นี่ครับ สุดยอดเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ